นำเสนอ กุญแจสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการ ข้อ 1 วิสัยทัศน์และเป้าหมาย ผู้ประกอบการต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและตั้งเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ ซึ่งช่วยในการกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ ข้อ 2 การวางแผนและการบริหารจัดการ การวางแผนที่ดีช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินการได้อย่างมีระเบียบ รวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรทั้งคนและเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อ 3 การพัฒนาและนวัตกรรม การสร้างสรรค์นวัตกรรมและการพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดเป็นสิ่งสำคัญ
ข้อ 4 การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า พาร์ทเนอร์ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจ
ข้อ 5 การจัดการความเสี่ยง การระบุและบริหารจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเพื่อป้องกันและเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด
ข้อ 6 ความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่น ความมุ่งมั่นในการทำงานและความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อ 7 การเรียนรู้และพัฒนา การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากประสบการณ์และการศึกษาช่วยให้ผู้ประกอบการเติบโตและพัฒนาธุรกิจได้ดีขึ้น ข้อ 8 การให้บริการลูกค้า การให้บริการลูกค้าที่ดีจะสร้างความพึงพอใจและความภักดี ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน
จบการนำเสนอ จบการนำเสนอ